โอเค วันนี้เราจะไปที่ตึกร้างที่พระรามเก้าและตอนนี้เราเริ่มเก็บกระเป๋า เพราะเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะแยะ เพราะเราอยากทำแบบคลิปวิดีโอที่สวยมาก เราจะแบบ ถ่ายขณะที่เราเผชิญภายในตึกร้างนี้มันน่ากลัวมันน่าตื่นเต้น แล้วตอนนี้เจสันกำลังเก็บกระเป๋า ตรงนี้แหละวู้ ที่นี่คือที่จอดรถนะครับ น่ากลัวมาก มันน่ากลัวมาก แต่เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะปีนไปสูงสูง โอเค ตอนนี้เราอยู่ในที่จอดรถ เห็นไหม ตอนนี้เราสูงที่สุดที่เราไปได้ ใน ที่จอดรถ แต่มันมีประตู ตรงนู้น และเราต้องผ่าน แต่เรากลัวมันจะมีรปภ.โอเค เราสูงที่สุดที่เราไปได้ตอนนี้ แต่เราต้องหาวิธีที่จะขึ้นเพราะมันมีลิฟต์ แต่ว่าลิฟต์มันปิดมันใช้ไม่ได้ฉะนั้นเราต้องหาบันไดหรืออะไรสักอย่างที่จะช่วยเราขึ้นไปสูงกว่านี้ Let's go. โอเค ตอนนี้ เราอยู่ที่ชั้นที่ 30 มันร้อนมาก มีแต่บันไดขึ้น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  เจสันไปเร็วมาก เคยอยู่ข้างหน้าผมเยอะ มันน่ากลัวนะ หวังว่า ผมจะไม่เจอผีไทย ผมกลัวผีนะ โอเค ไปต่อ ทุกคน เมื่อกี้เรากำลังขึ้นบันไดและเจสันวิ่งไปข้างหน้า และเสียงของเขาหายไป ผมไม่รู้เขาไปไหน ผมกลัวมาก Jason, dude, where'd you go? Dude, this มันไม่ตลก Jason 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 ไปไหน Whoa, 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 Jason, stop it, dang it. Ah, freak ผมกลัวผีและมันไม่ตลก ไม่ตลกเลย Jeez คุณคิดว่าคุณตลกไหม
ผมก็กลัวเหมือนกัน
โอเค ไปต่อ บางคนน่าจะคิดว่าเนทขี้ตกใจมันกลางวันมันไม่กลัวเท่าไหร่ แต่คุณน่ะล่ะคุณเดินมาในตึกร้างแบบนี้ แล้วคุณมาบอกผมว่ามันไม่น่ากลัวยังไง เพราะมันมืดมากดูสิ คุณมองไม่เห็นอะไรเลย มันมืดมาก ฉะนั้นอย่าคิดว่าผมแบบซ้ำออยที่ผมตกใจมากจากเจสัน มันน่ากลัวมาก แต่มันเจ๋งนะผมใจเย็นแล้ว ผมยอมรับว่าเจสันตลกมาก เขาทำให้ผมตกใจเลย แต่มันแบบ <sighs> โอเค เดี๋ยวเราเกือบจะถึงสูงสุด ผมเหนื่อยมาก แต่เราไปต่อนะ Let's go. บันไดหยุดแล้ว นี่แหละประตู โอ้โอเค ว้าว ดูสิ ว้าว ได้ยินเสียงนั้นไหมครับ มันเป็นค้างคาว Bat Batman I am Batman Batman
ที่ทางเป็นทางขึ้น
ขึ้นถึงเพดานเฮ้ยเพดานมั้งผมจำคำศัพท์ไม่ได้ The roof. We are going to the roof. มุมสวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าเราขึ้นได้ โอเค โอเค เราเอาโดรนมา เดี๋ยวเราจะบินโดรน พร้อมไหมครับ Let's do it. Boom.
โอเค ถึงเวลาแล้วเราต้องกลับบ้าน ขอบคุณมากที่มาผจญภัยกับตึกร้างนี้ เดี๋ยว บ๊ายบาย ดี ชื่ออะไร
มีบุญครับ
มีบุญเยี่ยมยินดีที่ได้รู้จัก
เดี๋ยวรอติดตามวันศุกร์
ได้เยี่ยม ขอบคุณมาก บ๊ายบาย